พูดเลย ห่างหม่อมฉันไปสองคืนเอาใครมาหรือเปล่าเนี่ย แอบไปเกี่ยวใครหรือเปล่า
ทุกวันนี้พี่ไม่เคยเกี้ยวเลยพี่ร้องไห้อย่างเดียว
<laughs> เจ้าพี่เพคะหม่อมฉันดาราวดีน่ะถือว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดที่ได้อยู่เคียงข้างกับเจ้าพี่
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องอื่นหม่อมฉันไม่เคยเป็นห่วงเลยมีอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นที่หม่อมฉันเป็นห่วง
เอารางวัลหน้าเวทีด้วยครับขอบคุณนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ของฝากนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงนั่นก็คือองค์เจ้าพี่สิงหานุวัตรหม่อมฉันเกรงว่าเจ้าพี่สิงหานุวัตรจะคิดไม่ดีกับเจ้าพี่นะเบคะ
จะไม่ต้องคิดมากหรอกนาราวดีสิงหานุวัฒน์นะเขายังเด็กนะเดี๋ยวค่อยๆสอนเขาก็ต้องดีขึ้นแต่วันนี้นะพี่จะซ้อมฝีมือเพลงดาบแล้วพี่อยากให้เจ้านะกลับตำหนักไปก่อน
เอาไว้โอกาสหน้าแล้วเจอกันใหม่นะเบคะ
พี่ฝากไปด้วยนะ
<laughs> ได้เบคะ
เอาไปกินก็ได้
<laughs> ทูลลานะเบคะ
ไม่ต้องห่วง
พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋านะครับพี่น้อง
แหมมาตรงเวลาดีจริงๆเลย
ไม่ตรงได้ไงล่ะ
เออนี่นะจะพูดก็พูดนะ
พระเจ้าค่ะ
อยู่กันมาสองคนใช่ไหม
อือฮึ
อยู่กันมาตั้งแต่ยังเยาว์
อือฮึ
จนตอนนี้พวกเราเนี่ยโตขึ้นมาเกือบจะอายุยี่สิบพรรษา
ใช่
พูดง่ายๆนะสนิทกันมากสนิทเหมือนพี่น้องที่คลานตามกันมา ว่าแต่เจ้าเถอะ เจ้าชื่ออะไรนะ
เดี๋ยว อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
ตั้งแต่เด็กเลย
อยู่ตั้งแต่เด็กสนิท
สนิทสนมกลมเกลียว
ถูก ชื่ออะไร
ณเถรพลาย
อ๋อณเถรพาย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นดีเลย
หลวงพ่อศรีชมพู
วันนี้
จะขอ
ซ้อมฝีมือเพลงดาบ อ่ะจำได้ไหมเพลงที่หนึ่งว่ายังไง
เพลงที่หนึ่งหัวหัวขาขา
อ่าลองดูนะ
หัว
หัวหัวขา
หัว ขา
ขาเออเพลงที่หนึ่งจำได้เลยและเพลงที่สองเองจำได้ไหม
ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
มา ขา
ขาขา
เอ้ยขา
ก็เห็นมาอย่างนี้แล้วก็ต้องรับไปก่อนสิ
เดี๋ยวรับรางวัล เอา
รางวัล
ไม่รับก็คอขาดสิแหม
ขอบคุณครับ
ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
กำลังซ้อมดาบ
เออมารับรางวัลก่อนเพื่อน
มึงลงไปหาเรื่องเลยดูสิ
ขอบคุณครับ
ซ้อมทุกวัน ทำไมอ่ะ ไม่เห็นมีปัญญาเก่งขึ้นมาเลย ครับ วันนี้ต้องหาเรื่องให้ได้นะ เดี๋ยวผมฉันหาเรื่องเอง
มามามา ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
ขาขาหัวหัวขาหัวหัวขา
อ่ะลองดูอ่ะ
ขา
ขา
ขาหัวหัวขา
ขาหัวหัว ขาหัวหัวขาเออ
หัวหัวขาเอ อมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้หน้าเถนพาย
เฮ้ย ฉันต้องเป็นคนพูด
เดี๋ยวกระหม่อมฉันเดี๋ยวพวกก็ต้องพูด
เดี๋ยวหาเรื่องเอง
ขอบคุณครับ
เคิมเลย
วันนี้ให้มี
วัดเจ้ามาทำไมลานประลองเนี่ยฮะ ลงไปก่อนพี่จะซ้อมดาบ
ไหนไหนซ้อมเสร็จ
หลังหลังหลัง
ไม่มี
ไม่มีหลัง
เอามาเข้าที่ไม่ต้องมาสนใจ
ไหนซ้อมให้ดูดิอยากดูอยากดูฝีมือ
เองจะซ้อมกับพี่ไหมล่ะ
เออแล้วมึงมาทำไม
ไม่ซ้อม ก็อยากดูฝีมือมึงก็ซ้อมไปดิ
ไม่ต้องมาดูฝีมือกูหรอกกูบงแตกหมดแล้ว
เฮ้ย
คนละฝีก็ได้บ้า
เออ
มึงซ้อมไปทำไมวะ
อะไรอ่ะ กูซ้อมไว้ปกป้องตัวเองจากคนชั่วคนเลวคนใจหมาคนระยำคนอัปรีจันไร
มึงด่ากูเหรอ
กูไม่ได้ด่ามึงกูหมายถึงว่ากูปกป้องตัวเองจากคนไม่ดีคนเลวคนชั่ว
อืม
มึงซ้อมไปก็เท่านั้นกูไม่เห็นมึงพัฒนาเก่งขึ้นมาเลย
มันเรื่องของกู
อย่าไปซ้อมเลย
ทำไมอ่ะ
มึงเชื่อกูเสียเวลาเปล่า
เอาเสียเวลาเหรอ
เอาเวลาที่ซ้อมนี่ไปขอเข้ามาพี่ออสดีกว่ามึงอะ
ขอทำไมขมากูก็มีของกู
หืม อะไรของมึงเนี่ยขมาไหนของมึงเนี่ย
กูมีของกูเข้ามากู
ไม่ใช่หมายถึงว่ามึงไปขอโทษพี่ออส
ไปขอโทษกันเรื่องอะไรล่ะ
ได้ข่าวว่าแย่ง iPad กันดู
ทำไมอ่ะ
พี่ออสเขาจะดูบอลมึงจะดูหนังเอ็ก
จะดูบอลกูอ้าวก็มันสนุกกว่าเว้ย
ทำไม
อ้าว
บอลสนุกกว่า
เออบอลสนุกกว่า
เขาดูบอลมึงไปแย่งเขา
อ้าวก็เรื่องของกูอ่ะ
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
กูจะกำหมัด
กำทำไม
ต่อยมึงนะ
เฮ้ย
บัดซบ
เฮ้ย
บัดซบ
พวกท่านอย่ายอมพี่ค่ะ
คน คนของเจ้า
มันต่อย
มารังแกคนของพี่ก่อน
สิ่งที่กูทำมึงจำไว้ด้วยนะเว้ยว่ากูไม่เคยนับถือว่าเหมือนพี่ของกูไอ้นั่นรังสรรค์
เจ้าเก่งมากพี่ไม่สั่งสอนเจ้าคงไม่หลาบจำจับดาบเข้ามา
เอาเฮ้ย
ระวังตัวนะ
พระองค์ท่านอย่าไปกลัวมันพี่อะรูปร่างเราได้เปรียบกว่าเยอะ เอาตัว
ต้องสั่งสอน ไม่สอนไม่เคล็ด
แม้สิงหนุวัฒน์เป็นผู้แพ้ ก็ตามแต่ จะทำ จะเข็นฆ่าพระยำก็เชิญทำเดี๋ยวนี้ ให้เขารู้กันทุกคน
ยังไม่สลดอีกเหรอ
ว่าน้องมันโดนรังแก หรือจะฟัน มันสักแผล ก็แล้วแต่ หม่อมพี่วันนี้เราแพ้ แพ้ไป แต่วันใหม่ ยังมี
สิงหานุวัฒน์
ใจเว้ย
ไม่คิดว่าเป็นสายเลือดที่จะเชือดน้องชั่ว
ไม่ใช่น้องมึง
ใจไม่สงเงียมเจียมตัวทำไมไม่กลัวเกรงพี่เสียดายที่เกิดเป็นทายาทเกิดในราชนิกูลมีรสนิยมไม่สมบูรณ์ช่างเสื่อมสูญศักดิ์ศรีไอ้น้องบัดซบจะตบหน้า
เราฝัน
ใช้ด้วยฝ่ามือซ้ายจะใช้มือขวาก็ได้แต่ว่าเสียดายมือนี้เก็บความสะอาดมือขวาเอาไว้ตบหน้าคนดี
ฝันกล้าตบหน้ากูเหรอ
อวดดีเหรอไอ้บัดซบ
โอ้ย
ใช้ข้างซ้ายลงโทษเอาแล้วครับเฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย
ไอ้เต๋ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยฮะมึงคิดว่าคนดูเขาจะดูลิเกแบบนี้สวยไหมเนี่ยฮะ
มึงเห็นไหมพี่ก็สั่งสอนน้องเขา มึงไม่มีคนสั่งสอนกูจะเป็นคนสอนมึงให้
มึงจะมาสอนให้กู
มึงมองหน้ากูมา
อืมเฮ้ย
ฮะ
มึงเนี่ยเป็นลิเกที่น่ารำคาญมากมึงอะ
อ้าวอ้าวมึงรำคาญกูเหรอแน่กูจะบอกให้นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่มึงอย่าไปหลงเชื่อเขา
อ้าวสวัสดี
งั้นมึงจะโดนหลอก
สวัสดีครับพี่น้องมาจากนครสวรรค์ชอบตลกเต่ารับรางวัลด้วยครับรับรางวัลด้วยครับแต่ยังมาไม่ถึงครับ
ว้ายควายโดนพ่อกูหลอกสมหน้าสิงห์วันเอาไงฝ่าบาท